ลุงกดไปจะเกลือก่อน ลุงเลยว่าเสื้อเดียวแน่ แมนบอมันจำผิดบอ ตัวอะไร ขอบคุณครับ
ไป
ย่างเนื้อกิน
ครับขอบคุณครับ
อย่าเดมาเด็ดขาด
เอาสไปมาทั้งนี่
อันทั้งหมดเลยจ้ะ
ไปต้องคุณก่อนเลย
สีแดง
หน้าตากินสปายเนี่ยต้องหน้าตาเราขาวนะ
มันไม่ใช่เองสั้นนะยังว่าจากหนึ่งเพื่อนอยู่เลย
อันนี้
ตรวจจมูกใหญ่มันลงไปอีกหน่อยหรอก มันสีคนยางนี่ยากนิดหน่อยเนี่ย ยกตามไปคน
อีหมวย มึงเข้าไปกับตรงนึง
พอแล้ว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  ขอบคุณครับ
เข้า
ระวังสายสาย
โอ้ยเข้า
วันนี้ต้องมาผ่านได้แต่ใคร
จะซัวครับผม ถ้าเป็นคนที่จะใส่
เอ๊ะมันกัดจะ
เฮ้ยเฮ้ย หยุดหยุด หยุด กลับได้วะดิวะตาเริ่มเยิ่มเลยเนี่ยเฮ้ยลืมตาเนี่ย
มาผู้เดียว มาผู้เดียวเนี่ยนั่น ครับขับรถมาผู้เดียว
กับบอกแล้ว
เอาเมื่อส่งก็ได้ เอาเมื่อส่งก็ได้ ครับขับรถเปลี่ยน
บัวเดี๋ยววันนี้เมื่อไปตรงมัน
เอาเลยว่า
แน่สบายสบายไปตั้งยี่หน้ามันเดียว
ครับ
ก่อนเรา
<laughs>
ฮะ
เมื่อ
ที่แต่มัน
มีกลางคืน ฮะ
มันหน่อย มันหน่อยของมัน
ก็สามห้อเดี๋ยวแจ้งมา
กับเล่น
มันแล้วบิ๊กเป็น
แก่งกลางไทย
สงสัย
มันชุ่ม
มันอดีตชาติที่รักหรือเปล่าเนี่ย
เป็นที่รู้
<laughs>
เล็งเล็งสปายอยู่ใช่ไหมเนี่ย เล็งเล็งสปายอยู่ใช่ไหมเนี่ย
กล้องตัว นี่อะไรอ่ะ
ไปส่งมาทั้งคุณเลยเพื่อน
เอาอะไรเอานี่เหรอ
กินเพี้ยวเพื่อนว่าเรานี่เพื่อน
ต้องไปคล้อมเลย
เริ่มติดลิ้นหนังอะไรมาเนี่ย
กูว่าแล้ว
อย่าง เก้าอี้มาเก้าอี้มาอีกตัว เก้าอี้มาอีกตัว
เก่ง โอ้มึงก็เลือกขนาดนั้นเลยบอกกูไปห้ามโลกมึงเพื่อนกูอยู่ว่าแบบคือมึง โอ้ย
จำได้ตัวนะบ้าไม่ดีเลย ได้
เอาทางมันอยู่
กูบ่กล้าย่างไปแล้วท่าน
ได้มันอยู่
ตุ้มตุ้ม ตุ้มมันก็ว่าที่ของหน้าอยู่ข้างคุณซาเป็นข้าง เอาแม่เอาแม่ไม่กัดน้ำหมด โอกาสย่างไก่มันหรอ
ไอ้เดี๋ยวมันมันเมามันเมาผู้ใดย่างไก่มันเป็นร้อนมั้ย นี่กับรักโก นี่กับรักโกปาร์ตี้เพิ่มไปกินที่บ้านโอ้โอ้
อันนี้ของใหม่ของมาก
ผมมา
มีอะไรมาช่วยเหลือ
เข้าอยู่ตอนนี้เขาอยู่บ้านบนห้องเนี่ย เข้ากับไปเห็นหยังกัน ยามเขานั่งเล่นไปเห็นหยัง ว่าเข้ามาอยู่สวนยางนะ
มันเป็นเดี๋ยวให้ว่าอย่าบอกว่าไป
เศรษฐีสวนยาง
ร้อยกว่าไร
เศรษฐีสวนยาง
เดี๋ยวที่ไง
บ้านโคกร้อย
เอาเกลือมาปิดหนาเนี่ย สาธุขอให้สมพรปาก
เนี่ยเมื่อนี่ต้องไปกรีดยางอีก5 ทุ่มมันบ่5 ทุ่มบ่ เมื่อนี่ไปคุ้มคนงานกรีดยางอีก
เออใจเย็น
แล้วแกว่าได้ขีดกรีดอย่างนี้แต่ว่าแกต้องยางตรวจ
อย่าโปรโมทอย่าโปรโมทเกินความจริงให้มึง
เจ๊เอ็กเจ๊เอ็ก
ครับ
โอ้ยยายยืนคุยกัน
พ่อเลี้ยงอยู่เลย
เขากรีดยางวัน5 ทุ่มฮอดตี 4น้ำยางยังออก น้ำยาง
ปวดขาดิ
เอาอธิบายให้บิ๊กฟังกันนะว่าน้ำยางเป็นยังออกน้ำขึ้น
กรีดจังไดวิธีการ
เป็นยังรู้ขีดน้ำแต่เด็ก
อยากจะรู้ต้องไปดูเอง
เศรษฐีสวนยางเขาวางกัน
ไม่อากาศมันเย็นน้ำยางมันออกเยอะ อากาศมันเย็น
น้ำหนาวเนี่ย
อากาศร้อน
ฤดูหนาวล่ะออกเยอะไหม
หน้าหนาวเนี่ยอากาศยางน้ำยางได้เยอะหน้าหนาว
อ๋อหน้าหนาว
หน้าฝนเนี่ยน้ำยางได้น้อย ตอนน้ำมาลงถ้วยแล้วมันล้น
ส่วนหน้าแล้งเนี่ยมันเป็นช่วงผลัดใบของมัน ภาคอีสานเนี่ยผลัดใบประมาณ4 เดือน แต่ภาคใต้2 เดือน เดือนกว่า2 เดือน อย่าไปเชื่อพวกนี้โปรโมทมากไป
แจ้งมานี่
เรามีแค่7-8 ไร่เอง
บ่ทอด100 ไร่99เอง
มีแค่7-8 ไร่เองตอนเนี้ย
เอามาเลยมาเลย
แก้วใคร แล้วก็ตอนนี้กำลังซื้อที่22 ไร่กำลังปลูก แถวๆบ้านขมิ้นเนี่ยอบต.ขมิ้นไม่งั้นเราไปซื้อทอง มั่นเธอแล้วเนี่ย
ไม่งั้นเรารวยไปแล้ว
พอดีซื้อที่ไปแล้ว
เนี่ย
แต่
นิติกรรมทำนิติกรรมทนายประจำตัวนี่ทำนิติกรรม
ซื้อจริงๆนะไม่ได้พูดเล่น ตอนนี้กำลังโอนอยู่ยังไม่เสร็จ ก็มันต้องแบ่งแยกจากที่แปลงใหญ่เขามา ไม่คือซื้อมันที่แปลงใหญ่แต่เรามีงบซื้อแค่บางส่วนเราก็เลยแบ่งต้องทำเรื่องแบ่งแยก แบ่งแยกโฉนดนะ
มีโครงการซื้อทั้ง
มันก็ไม่แน่แต่ต้องรอโอกาสเราก็อาจจะไปขยายแปลงที่อื่นที่มันถูกกว่านี้
อยู่บ้าน
ก็ลงทุนไป700,000แล้ว เฉพาะที่เนี่ยมัน700,000กว่าบาทแล้ว ยังไม่รวมค่าโอนยังไม่รวมอะไรนะ ก็พอดีได้ตังค์มานิดหน่อย ก็เลยทำ
ช่วย
แต่โครงการจริงๆอ่ะ เราคิดว่าประมาณ 7-8 ปีเนี่ยต้องอย่างน้อยตั้ง50 ไร่
นั่นแหละสถิตเนี่ยมือตีด้วยกัน
ฮะ
ซุกไม่จริงก็หรอกมา
อะไรนะ
นักมวยวัน สถิต
ก็ ฮะ อ้าว ไม่เชื่อ ไม่เชื่อเหรอ
50 ไร่ที่เดียวเหรอ ที่มีอยู่แล้ว
ก็ตอนนี้ ผมซื้อมีอยู่แล้วเนี่ยตอนนี้ประมาณ 7-8 ไร่ แล้วที่จะปลูกใหม่อีก4 ไร่ แล้วก็ซื้อใหม่22 ไร่ ซื้อใหม่22 ไร่แล้วก็
ม.3
โครงการเนี่ยถ้าสมมติธกส.อนุมัติผ่านเนี่ยจะซื้ออีก9 ไร่ รวมดิ ใช่ เราคำนวณนี่เท่าไหร่แล้วกี่ไร่แล้ว
ตกเลขวะ
เฮ้ยเป็นคู่เขา
คู่เข้าแล้ว
9 ไร่ บวก4 ไร่เป็น13บวก22 22เนี่ยเป็น35แล้วถ้าสมมติโครงการที่เราเสนอไปผ่าน ก็บวกอีก9 ไร่เป็นเท่าไหร่ ขาดเหลืออีก6 ไร่ภายใน7 ปีเราจะเอาได้ไหม ใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็คือตอนนี้ถ้าโครงการไม่ผ่านตอนนี้เราได้กี่ไร่
เวลามาจากมา
22 22บวก9ไม่ถ้าโครงการไม่ผ่าน22บวก9บวก4
บอกเลยซ้ำนี่
แล้วอีกประมาณ2 ปีซื้อทองได้
โอ้ ทองไอ้ตกพอดี
เพราะช่วงนี้มันลงทุนอยู่ไงมันยังซื้อไม่ได้แต่อีก2 ปีซื้อได้ ฟันธง
ฟันธง
ฟันธงมือหัก
ม.1